สวัสดีครับพบกับเวียวิริยุทธ์นะครับครับวันนี้ผมก็จะพามาดูไก่อายุครบ แปดสัปดาห์แล้วนะครับ ครับ ขนาดตัวก็ ประมาณนี้นะครับ ไหนจับดูเนาะ ครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับกลางคืน ดูแลไก่ ต้องเฝ้าระวังมากๆนะครับเพราะว่าไก่เยอะ ครับ ไปดู ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมเรื่องวัคซีนอะไรด้วยนะครับ เอ่อ ไม่ใช่วัคซีนครับวิตามินนะครับ วัคซีนก็ตามโปรแกรมที่ ไก่ไข่เขา ทำนะครับ แต่เวลา ช่วงหน้านี้เราต้องให้วิตามินเสริมไก่ด้วยนะครับเพราะว่า ฝนตกทุกวันไก่โดนไอฝน ถึงจะได้วัคซีนที่ดีแต่ถ้า อาหารหรือน้ำดื่มของเขาไม่ ไม่ดีพอก็จะทำให้ไก่ป่วยได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับ ตัวขนาดก็โอเคแล้วนะครับสวยครับ เพราะผมตอนนี้วิตามินผมให้สองตัวพร้อมกันเลยนะครับ วิตามิน แล้วก็ยาป้องกันพวกป้องกันไข้หวัดป้องกันอะไรด้วยก็ กันไว้ก่อนนะครับ ครับผมไก่ไข่แปดสัปดาห์ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ